รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่ใครที่กำลังหา touring กันอยู่นะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดคันนี้เลย เป็นรถบ้าน อันนี้ฝากมาขายนะครับผม แล้วเป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้นด้วยนะ วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โล แล้วดูดิฮะ ปี๊บเนี่ยหลายตังค์นะคุณผู้ชม ไม่ใช่ตัวพลาสติกนะ ปี๊บเนี่ยโอ้โห จะหนักจะเต็มนะครับผมซ้ายขวาเอาง่ายๆแค่ปี๊บนี่ต้องไม่ผมว่าต้องมีหมื่นอ่ะเออต้องมีเป็นหลักหมื่นนะฮะอ่าแล้วก็วิ่งมาไม่เยอะเลยคุณผู้ชมวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะและที่สำคัญนะคุณผู้ชมกุญแจแท้ครบสองดูสองดอกโอ้ยลิ้นพันกันขออภัยนะครับครบสองดอกนะครับแล้วก็อ่า book service มีนะครับแต่เขาเข้าศูนย์ข้างนอกนะฮะอ่าเข้าศูนย์นอกดูแลตลอดนะครับผมมีเข้าพันโลแรกกับทางคาวาซากินะก็ Versys ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าผมไม่ได้จับมานานมากเลยนะจริงๆผมเคยใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Versys ตัวไฟกลมตัวแรกเลยนะฮะอ่าไม่ตัวบอก gen แรกไม่ถูก gen ที่สองที่เข้ามาในไทยนะครับที่มันหน้าแบบมีปากปากเหี่ยวนิดนึงนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นโฉมใหม่ที่หน้าเนี่ยไฟหน้ามันจะละไม้คล้ายนินจาเลยนะครับผมนะแต่ว่าเป็น Versys นะครับอ่ะตัวนี้ข้อดีของมันเลยนะคือหกร้อยห้าสิบซีซีและนี่ครับให้พวกแบบว่า upside down แกนใหญ่มาให้ดิสเบรกให้ทั้งซ้ายและขวานะด้านหน้าอย่างเดียวมีสองข้างแล้วนะครับและมี เอ บี เอส มาด้วยปั๊ม Nissin สอง pot ขนาดใหญ่มากมานะฮะ ท่อไอเสียตัวนี้นะครับเป็นของ Leo Win นะครับผมอ่าเอาโทษขอขอโทษนะครับไม่ใช่ Leo Win เป็นของ พี อาร์ ทู นะครับอ่าคาดว่าน่าจะแท้ด้วยนะฮะอ่ะรถไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นอาจจะเคยล้มแปะมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมธรรมดานะอ่ะแล้วก็เอ่อ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกแบบโช้คอัพนะครับอ่ามีตัวปรับแข็งปรับอ่อนให้นะฮะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะฮะจะให้ดิสเบรกมาขนาดใหญ่นะครับผมและ Nissin นะครับหนึ่ง pot ใหญ่นะพร้อม เอ บี เอส มี Spoon แถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้ service รถได้เลยนะปี๊บสองข้างและข้างหลัง rack ท้ายของอ่า Givi สมมุติคุณใช้ของแบรนด์อื่นใช้ชาร์จคุณก็เอาพลาสติกตัวนี้ออกแต่ rack ด้านหลังเนี่ยด้านล่างเนี่ยคุณยังสามารถใช้งานได้อยู่นะอ่าแล้วก็เอ่อตัวนี้ขี่ทางไกลเนี่ยเหนื่อยน้อยมากนะครับเพราะกำลังของเขาเนี่ยให้มาถึงหกร้อยห้าสิบซีซีนะให้มาสองสูบด้วยนะครับขี่สนุกขี่นุ่มนวลแน่นอนนะฮะกำลังแรงบิดอะไรพวกนี้เขาถึงๆนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเครื่องดีกันขนาดไหนนะครับแผงคงแผงคอเขาสวยงามนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันนะครับจับท่อไอเสียให้ดูก่อนนะครับผมปึ๊บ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 คันเบลเลอร์เลยอ้อมนิดนึงนะครับนี่จับท่อไอเสียนะครับนี่จับตรงคอท่อก็ได้เนี่ยจับตรงที่เป็นเหล็กเลยนะฮะอ่ะมาคันเบลเริ่มเบอร์เทิมไฟท้ายสวยด้วยนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะเป็น แอล อี ดี แล้วนะอ่ามาสตาร์ทกันเลยดีกว่า บึ้มบั้มนิดนึงนะครับผมอ่านี่ฮะ อ่า เท่านี้แล้วกันนะครับผมอ่ะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าท่อเนี่ยบึ้มบั้มประมาณหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเงียบๆก็อาจจะต้องหาท่อเดิมนะอ่าพันสองพันอะไรพวกนี้นะครับตามกลุ่มใส่ตัวก้านเบรกก้านคลัตช์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นแบบก้านคลัตช์เหรียญนะครับผมก็คือสามารถปรับระดับได้จะมีเหรียญปรับระดับอยู่ตรงนี้นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับก้านเบรกฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับใส่การ์ดแฮนด์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็บนหน้าปัดหน้าจอนะฮะสามารถกดดูแบบนี้ได้ปุ๊บนี่ trip A เก้าพันโล trip B พันกว่าโลนะครับอ่าอันนี้นะฮะ average นะครับ เจ็ดจุดห้า อ่ากิโลลิตรนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะ ก็จริงๆ average เนี่ยนะครับจริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ เจ็ดจุดห้า หรอกอันนี้เขาน่าจะเพิ่งกด reset trip มานะครับตัวอัตราบริโภคของตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดขี่ในเมืองนะแต่จริงๆไม่ค่อยมีใครเอาไปขี่ในในเมืองหรอกนะคือถ้าขี่ในเมืองเนี่ยนะครับก็จะประมาณอ่าสิบปลายปลายโลลิตรได้นะครับหกร้อยห้าสิบซีซีสองสูบนะอ่าสิบปลายปลายโลลิตรได้แต่ถ้าออกทริปเนี่ยยี่สิบกว่าโลลิตรผมว่ามีให้เห็นอันนี้คือใช้จริงแบบไม่ถนอมคันเร่งอะไรเลยนะครับผมถ้าถนอมคันเร่งเนี่ยผมว่าประมาณยี่สิบกว่ากว่าโลลิตรเนี่ยสบายๆนะครับผมชิวหน้าก็สวยนะครับผมพร้อมใช้งานนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหา มีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอดนะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย W หก สาม ห้า แค่นี้นะครับ แล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
อันนี้สภาพก็มีของแต่งมาบ้างมีสติกเกอร์มาบ้าง ส่วนไฟหน้านะครับผมหลายคนชอบถามนะฮะจริงๆอ่ะคำถามนี้มันหมดไปนานแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ต้องบอกกันหน่อยนึงนะครับว่าเอ้ยไฟหน้าเนี่ยมันขาดหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคุณผู้ชมตัวไฟหน้าของเขานะฮะตรงนี้จะเป็นไฟสูงครับตรงนี้จะเป็นไฟต่ำอันนี้คือเป็นมาตั้งแต่ แซด สองห้าศูนย์ Ninja สามร้อย Ninja สี่ร้อย เป็นอย่างนี้หมดนะครับคือตรงนี้เขาจะเป็นไฟสูงไฟต่ำเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปหาแปลงใส่นะฮะเออคือเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้อันนี้เขาใส่ไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้มาให้นะครับเอาไว้ออกทริปนะครับแล้วก็ให้ไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard มาให้ด้วยนะครับกดปุ๊บนะมันก็จะติดทั้งสองข้างแบบนี้ นี่ทำงานได้หมดนะครับผมไฟท้ายไฟเบรกผมเช็คมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันปึ๊บปั๊บขออนุญาตดับทุกอย่างทุกสิ่งอย่างนี่ เอ บี เอส ทำงานปกติครบหมดนะครับ ปั๊บมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะฮะอ่า Versys ผมบอกไปแล้วว่าราคาแบบ Forza นะฮะตัวนี้ผมขออนุญาตขายแค่เพียง หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมราคานี้ไปเช็คได้เลยนะปี สองพันสิบห้า รถบ้านมือเดียวนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะไม่มีนะครับราคาแบบนี้ผมเห็นถูกสุดๆประมาณแสนสองเก้าแสนหนึ่งเก้าคันนี้ต้องบอกว่าเขาฝากขายแล้วราคาดีมากๆผมได้ค่าขนมแค่เล็กน้อยเท่านั้นผมให้ไปเลยนะฮะราคา หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมให้ไปแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ อ่ะราคานี้นะฮะช้าไม่ได้เด็ดขาดใครที่แบบเป็นสายออกทริปหารถไว้ใช้งานแล้วคุณดูดิตัวนี้แบรนด์คาวาซากินะมันไม่ขี้เหร่นะครับผมเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของไทยเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ขายในประเทศไทยทำตลาดมาอย่างยาวนานและมีศูนย์บริการด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ขี้เหร่ครับ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะฮะต่างจังหวัดไกลออกไปก็จะมีค่าส่งนิดหน่อยค่าส่งอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับถูกแสนถูกมากๆนะฮะเอาง่ายๆสมมุติคนคุณเอาไปแล้วนี่แทบไม่ต้องทำอะไรละอย่างมากใส่กล่องหลังตัวเดียวจบหรือปี๊บอีกตัวหนึ่งก็จบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายออกทริปนะครับจะเอาไว้ใช้ในเมืองชานเมืองอะไรแบบนี้แล้วปี๊บมันเกะกะใช่ไหมคุณเอาปี๊บถอดขายตรงนี้ได้หลายพันนะคุณผู้ชมสองข้างนี้นะฮะถอดแหลกถอดปี๊บเนี่ยโอ้โหไม่แน่ใจนะอาจจะเกินหมื่นด้วยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาครับคุณผู้ชมคันนี้พร้อมๆออกทริปกันได้เลยนะฮะอ่ะเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย รวมจัดส่งกับรวมถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผมวันนี้ก่อนจะจากการจองก่อนได้ก่อนโทรมาได้ที่ ศูนย์หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอมาได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ใครอยากจะ turn อยากจะขายเรารับซื้อให้ราคาสูงทั่วประเทศไทย ย้ำว่าให้ราคาสูงทั่วประเทศไทยนะครับผมจะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรก็โทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะอ่าเราให้ราคาสูงและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับนะก็เรียกได้ว่าหอมปากหอมคอนะบางคนหาบิ๊กไบค์ราคาย่อมเยาบางคนมีงบเท่า พี ซี เอ็กซ์ หรือมีงบเท่า Forza มือสองนะครับแต่ว่าอยากจะได้รถที่แบบขี่ออกทริปสนุกสนานมีเกียร์มีคลัชขี่สนุกสนุกหกห้าศูนย์เอาแค่ว่าคุณขึ้นไปควบอะก็โคตรจะหล่อแล้วครับผมนะจัดไปวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ